สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววิกาวี โหมวิจิตร เลขที่สองนะคะ ไฟฟ้าการควบคุมทางอุตสาหกรรมนะคะ ปวสสองค่ะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาทดลองโปรแกรมจำลองการทำงานบน Proteus นะคะ ก็พร้อมสรุปข้อแตกต่างกับทั้งสองโปรแกรมนะคะ นี่นะคะก็ จะเป็นโค้ดทั้งสองอันนะคะ ที่เราจะใช้ในการทำโปรแกรมนะคะ ต่อไปนะคะก็ เราจะหาค่าความต่างนะคะได้นะคะ ก็ไปที่ Proteus ตัวนี้นะคะ แล้วก็เราจะเข้าไปที่ Arduino ตัวนี้นะคะ แล้วก็หยิบไปที่ Nano นะคะ ก็หยิบอุปกรณ์ตัวนี้มานะคะ นะคะ หลังจากนั้นก็จะไปหยิบอุปกรณ์อีกหนึ่งตัวนะคะ ก็จะเป็นไฟ จะเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกที่เป็น แอล อี ดี นะคะ นะคะ แล้วก็เราจะต่อ สิบ สิบสามนะคะ เข้ากับไฟ แอล อี ดี ตัวนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ จะไปหยิบกาวนะคะ มาต่อตรงนี้นะคะ พอแล้วอีกหนึ่งตัว ก็จะใช้เป็น ตัวนี้นะคะ มาวางไว้ตรงนี้ เราจะต่อตัว ที เอ็กซ์ ดี นะคะ เข้าที่ศูนย์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ อาร์ เอ็กซ์ ดี เข้าตรงจุดหนึ่งนะคะ นะคะ หลังจากนั้นก็เราจะไปเอาไฟล์นะคะ ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย มาเชื่อมต่อกับตัวนี้ จากนั้นก็ลองกดรันได้เลยนะคะ ก็จะได้ค่ามาประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ กดหยุดแล้วก็เราจะไปเข้าอีกตัวหนึ่ง แล้วพอเราเอาเปิดไฟล์เข้ามาแล้ว ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็กดรัน นะคะ ตรงนี้ไฟก็จะติดขึ้นมานั่นเอง นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอ งานเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ